ที่สวนน้ำบุตาหลัวนะคะ คาดว่าเนี่ยนักวิ่ง 10 กิโลเมตร น่าจะทำเวลากันได้นะคะ ดีมากๆสำหรับในซีรีส์นี้ The Iconic Run Fest Thailand Series โคราช 2024 กับเทศกาลวิ่งกินเที่ยวเชิงสุขภาพ ภายใต้แนวคิดรวมพลังสร้างสุขภาพดีเศรษฐกิจดีสร้างเมืองสู่ความยั่งยืน
สภาพไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่หรอก
กิจกรรมนี้นะคะเพื่อส่งเสริมกิจกรรมทางกายนะคะปลูกฝังค่านิยมลดพฤติกรรมเสี่ยงโรคไม่ติดต่อ NCD และยังส่งเสริมโอกาสเชิงเศรษฐกิจท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้กับชุมชน
ถ้าจะตกบันไดมา กลัวกันหมดเลย ครับ ครับผม
ซึ่งนะคะได้จัดโดยสสสค่ะร่วมกับภาคีเครือข่ายหลายองค์กรเลยทีเดียว 10 กิโลนะคะ10 กิโล
ไม่ต้องรีบเด้อไปแบบช้าๆเรา
10 กิโลหมดแล้วยังคะ10 กิโลโอ้ มีไฟไปด้วย
เพราะว่าเราไม่ได้วอร์ม
มาแบบห้าหรือมาเป็นกิโลดี โอ้โห เป็นสีสันมากๆนะคะการตีในวันนี้
บุง เพิ่งแซง บุง
วันเว
ใช่ ออกจากบ้านมาตี 4:30
เออพร้อมกันแหละ เออใช่พร้อมกัน อุ้ยคนวิ่ง10 โลก็เยอะนะ
เราได้เป้าหมายแล้ว เราต้องอยู่ต่อใช่ไหม ห้ามแซงเด็ดขาดเพราะแซงแล้วเราจะน็อก ใช่ เกาะเข้าไว้ เราไม่ไหวก็ดึงเขาไว้ก่อน ให้เขาช้า
ไม่ไหว
<laughs> ฟังเพลงครับฟังเพลง ครับฟังเพลง
เพลงเร็วหอบเพลง
เออ
สวัสดีค่ะ
นี่แหละครับ แซงแล้วเราก็มาเอารูปก่อนแล้วเราก็ไปตามหลัง สวัสดีครับ สู้ๆครับสู้ๆใช่ใช่
เห็นพี่ลงเพจอยู่ประจำเลย วิ่งแถวบ้าน
ใช่ ก็ วิ่งอยู่บึงครับ การไฟฟ้าได้ขึ้น ไม่ไปหมู่บ้านเลยนะ
ไม่ลงไปแอน
อ๋อสุเหร่าไม่ลงแล้ว ไม่ลง เราวิ่งไม่เร็วนะแต่ห้ามหยุด แซง ระวังให้ตกเลย
จะมีแดดให้เจอ
ฮะมี
อุตส่าห์ใส่หมวกมา
เราไม่รู้มีป่ะ จบแล้วครับจบแล้ว นี่คือคนที่หนึ่งนะครับ นี่คือคนที่สอง 3 4นะครับ สวนกันตอนที่6 โลนะครับผม ขาแรงครับขาแรง ขาไม่แรงอยู่นี่ครับ วิ่งไปเรื่อย ขาแรงสู้ๆเร็ว
โอ้ยคิดว่าจะถึง
<laughs> สวัสดีครับ ตามให้ทันตามให้ทัน <laughs> อ้าววิ่งครับวิ่ง <laughs> ครับ เช้าๆมาออกกำลังกายกันครับ วันนี้ครับวิ่งที่บุ่งนะครับ เพื่อนๆนะครับ เอานะ เรามาที่นี่ก็สุดยอดแล้ว ตรงไหนไม่เย็นบ้างครับ เย็นหมดใช่ไหม
เกลือแร่โต๊ะท้ายเลย
อันนี้อะไรเนี่ย ขอน้ำเลย ขอน้ำหน่อยมีน้ำไหมน้ำเปล่า มันเย็น โอเค ไม่ชอบเลยน้ำเย็น มันลาดหัวไม่ได้ มาครับมาวิ่งกัน วิ่งแค่ว่าไม่เหนื่อยครับ เหนื่อยนะครับ แต่ยังดีกว่า แต่ก็ยังดีกว่าเหนื่อยกับคนสวยๆที่หลอกลวงครับ มาวิ่งกัน
เท่าไหร่